เรื่องราวคำทำนายจากพระภิกษุลึกลับ เรื่องนี้ก็ได้ทำนายไว้เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โดยหากย้อนกลับไปล้นเกล้ารัชกาลที่สิบ มีพระชนมายุเพียงสองวันเท่านั้น โดยเนื้อหาระบุไว้ว่า มีพระเกจิสายปฏิบัติท่านหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงมากในยุคนั้น ได้มีการทำนายไว้เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โดยว่าจะมีพระชายาทั้งหมดสี่พระองค์ ถ้าสี่ดีก็ไม่มีห้า เพราะว่าเป็นคู่กรรมคู่บารมี ส่วนคนที่ห้าจากมาไวไปไว พระเกจิได้ทำนายไว้ดังนี้ คนที่หนึ่งสมพระชาติที่กำเนิด คนที่สองมีบุตรมากแต่วาสนาไม่นำส่ง คนที่สามมาที่ไหนกลับไปที่นั่น คนที่สี่คู่ครองจักรพรรดินั่งแผ่นดิน คนที่ห้าผู้นำศรีวิไลจากมาไวไปไวจนมิทันได้ตั้งตัว ลำดับที่หนึ่งท่านกล่าวว่าสมพระชาติที่กำเนิด เพราะท่านนี้จักเป็นพระราชวงศ์คงอยู่นาน แม้กาลเวลาจักแปลเปลี่ยนไปสักเท่าใดก็ตามจักอยู่ด้วยกันระยะหนึ่ง เพราะมีบุญวาสนาทั้งสองพระองค์มีมาเท่านั้น ลำดับที่สองท่านกล่าวว่ามีบุตรมากแต่บุญวาสนาไม่นำส่ง เพราะจักเป็นคนที่รักมากที่สุดในทั้งห้าพระองค์ แต่จักโดนกีดกันหลายอย่าง และผลกรรมที่ทำไว้จะมีบุตรสี่คน อันนี้ขอเพิ่มเติมว่า คิดว่าข้อนี้ยังไม่ตรง เพราะมีบุตรห้าคน ลำดับที่สามท่านกล่าวว่า มาที่ไหนกลับไปที่นั่น พระองค์นี้จักมีบุญมาก และวาสนาที่ได้กระทำร่วมกันมา แต่ชาติปางก่อน และจักเป็นคนที่พระองค์ที่ทรงเมตตามากที่สุด ด้วยผลบุญนั้นจักได้กลับมาอีกครั้ง หรือมิได้กลับมา ขึ้นอยู่ตามบุญและวาสนา หากกลับมาแค่เวลาในช่วงหนึ่งเท่านั้น ลำดับที่สี่ คู่ครองจักรพรรดินั่งแผ่นดินจักเป็นผู้มีบุญและบารมีมากจักได้นั่งแผ่นดินคู่บารมี วาสนาสูงเด่น และจักเป็นผู้ทั้งปกป้องและหนุนนำ สมกับวาสนาราชินีสยาม บุญวาสนาจักค่อยเป็นค่อยไป ดังดอกไม้ผลิ แต่มิอาจจะเทียบเท่าบุญญาธิการองค์กษัตริย์ พึงต้องหาหนึ่งชีวิตและหนึ่งพืช เพื่อสิริมงคล ลำดับที่ห้าท่านกล่าวว่า ผู้นำศรีวิไลจากมาไวไปไวจนมิได้ทันตั้งตัว เพราะมิอาจจะสู้บุญญาธิการองค์กษัตริย์ สำหรับบุคคลที่ห้าอาจจะไม่เกิดก็ได้ เพราะมีแต่วาสนาไม่มีบุญบารมี ส่วนลำดับที่สี่และลำดับที่ห้านั้น ท่านอธิบายว่า ถ้ามีสี่ดีอาจจะไม่มีห้า เพราะมีแต่วาสนาแต่ไม่มีบุญบารมี และนี่ก็คือคำทำนายของพระเกจิลึกลับท่านหนึ่งที่ได้มีการแชร์อย่างมากมายในโลกออนไลน์ที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ และถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม หกสอง เฟซบุ๊ก ของนายไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกก็ได้มีการโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก เรื่องเกี่ยวกับคำทำนายเหมือนกัน ซึ่งท่านผู้ฟังเคยได้ยินไหมเกี่ยวกับคำทำนายศาลหลักเมืองคนสงขลาสามคนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินซึ่งเนื้อหาใน เฟซบุ๊ก ที่คุณไพศาลพืชมงคลได้เคยโพสต์ไว้โดยมีการนำภาพเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกช่วงหนึ่งมาประกอบข้อความซึ่งภาพนั้นปรากฏพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีขณะที่ข้อความที่โพสต์ก็ได้มีการหยิบยกเอาคำพยากรณ์ศาลหลักเมืองสงขลามาเปิดเผยไว้ด้วยทั้งหมดระบุไว้ว่า คำพยากรณ์ศาลหลักเมืองสงขลาเมื่อครั้งตั้งศาล หลักเมืองสงขลาเจ้าพ่อหลักเมืองได้พยากรณ์ไว้เป็นสำคัญว่าในอนาคตการจะมีคนสงขลาสามคนเป็นใหญ่กว่าใครในแผ่นดินมาถึงตอนนี้คำพยากรณ์นั้นเป็นจริงถึงสองคน คนสงขลาคนแรกคือเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรจิตรณสงขลาซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นถึงผู้สำเร็จราชการแผ่นดินและคนถัดมาก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีและมีชื่อเสียงในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตต่อแผ่นดินจนได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยเป็นประธานองคมนตรีคงเหลือแต่คนที่สามเท่านั้นว่าจะเป็นผู้ใด แต่ก็เชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นจริงตามคำพยากรณ์นั้นและได้แต่ภาวนาว่าคนสงขลาคนที่สามจะเป็นใหญ่กว่าใครในแผ่นดินตามคำพยากรณ์ของเจ้าพ่อหลักเมืองจะต้องเป็นคนใหญ่จริงด้วยและดีจริงด้วย หลังตั้งศาลหลักเมืองสงขลาไม่นานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปสักการะศาลหลักเมืองสงขลาในวาระที่เสด็จประพาสภาคใต้และจังหวัดสงขลาจากหนังสือสมเด็จโดยเรืองวิทยาคม ยี่สิบสี่ กันยายน ห้าหนึ่ง พลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเป็นพระอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่สามมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดมีพระนามเดิมว่าสุธิดาติดใจ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงสำเร็จการศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิตจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเมื่อปีพศสองพันห้า ร้อยสี่สิบสาม ทรงสมภพที่ตำบลบ้านพรุทางไปด่านนอกสะเดาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีพระราชโองการให้สถาปนาพลเอกหญิง สุธิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา พระอัครมเหสี เป็นสมเด็จพระราชินีสุธิดา ทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศ ฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ ภายหลังที่ได้ทรงประกอบพระราชพิธี ราชาภิเษกสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยในวันเดียวกันนั้น มีพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส และสถาปนาสมเด็จพระราชินี ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ต่อมาในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้ประกาศสถาปนา เฉลิมพระเกียรติยศ สมเด็จพระราชินีสุธิดา ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี